สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่ผลประกอบการล่าสุดของบมจ อมตะคอร์ปอเรชั่นหรือ AMATA ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมรายใหญ่เลยนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอ่อ เอ็ม ดี แอนด์ เอ ที่ทางอมตะแจ้งตลาดหลักทรัพย์เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ครับผม ข้อมูลล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ เราจะมาแกะดูกันว่าผลงานไตรมาส สอง แล้วก็ครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้าง สุขภาพทางการเงินเป็นแบบไหน แล้วก็อมตะมองไปข้างหน้ายังไงล่ะคะ จากข้อมูลชุดนี้ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
ขอเริ่มที่ภาพรวมเศรษฐกิจก่อนนะคะ ในมุมมองของอมตะเอง คือในรายงานเขาระบุว่า เศรษฐกิจโลก คิว สอง ปี หกแปด เนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะผลกระทบจากนโยบายการค้าอย่างเรื่องการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐอะค่ะ ก็เลยทำให้ โอ อี ซี ดี ต้องปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี โลกปีนี้ลงเหลือโตแค่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เองค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งเอ่อผลกระทบมันก็ส่งมาถึงเศรษฐกิจไทยในไตรมาส สอง ด้วยนะครับ ที่เราเห็นว่าภาคการผลิตมันชะลอตัวลงไปบ้าง
อือฮึ
แล้วก็แรงส่งจากภาคท่องเที่ยวเองก็ลดลง แต่ว่าการส่งออกก็เอ่อยังถือว่าไปได้ดีนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับพวก Data Center ยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าเกษตรอะไรพวกนี้ครับ
เหมือนมีการเร่งส่งออกด้วยหรือเปล่าคะก่อนมาตรการภาษีใหม่
ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยครับ และก็ปัจจัยที่ต้องจับตาใกล้ชิดเลยก็คือ ผลกระทบจากภาษีตอบโต้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่สหรัฐเขาใช้กับไทย แล้วก็เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ด้วยครับ
ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าด้านการลงทุนในไทยกลับคึกคักนะคะ สวนทางกับภาพรวมเศรษฐกิจที่ดูชะลอชะลอ
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือข้อมูลจาก บี โอ ไอ ครึ่งปีแรก หกแปด เนี่ย ยอดขอรับส่งเสริมการลงทุนพุ่งสูงมากนะครับ เป็นหลักล้านล้านบาทเลย
โห เยอะมากนะคะ
ครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า โดยเฉพาะโครงการใหญ่ ๆ ที่เข้ามาเยอะมาก อันนี้มันสะท้อนว่านักลงทุนยังเชื่อมั่นในศักยภาพของไทยอยู่ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะการลงทุนจากต่างประเทศหรือ เอฟ ดี ไอ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจากสิงคโปร์ ฮ่องกง จีน สหราชอาณาจักร แล้วก็ญี่ปุ่น
ประเทศหลักๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ เขาเน้นลงทุนในกลุ่มดิจิทัล อย่างพวก Data Center อิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ แล้วก็มักจะไปตั้งในพื้นที่ อี อี ซี หรือนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งก็เป็นพื้นที่หลักของอมตะเขาด้วย
เข้าใจบริบทแล้วค่ะ ทีนี้มาดูผลงานของอมตะเองบ้าง ในไตรมาส สอง ปี หกแปด เทียบกับปีก่อน ตัวเลขดูเอ่อเหมือนจะน่ากังวลนิดหน่อยนะคะ รายได้รวม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ลดไป สิบส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนกำไรสุทธิเหลือแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ลดลงไปตั้ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยคะ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ครับ ตัวเลขรวมอาจจะดูน่ากังวลจริง แต่ว่าพอเรามาเจาะดูไส้ในแต่ละธุรกิจเนี่ย มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะครับ
ค่ะ
เริ่มจากธุรกิจหลักเลย คือการพัฒนาที่ดินเนี่ย รายได้ลดลงนิดหน่อยเองครับ ประมาณเกือบเกือบสามเปอร์เซ็นต์
อ๋อ นิดเดียว
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือ จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีการโอนที่ดินรวมมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ เทียบกับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไร่ในปีก่อน
อ้าว โอนเยอะขึ้นแต่รายได้ลดลงเหรอคะ
ลดลงนิดหน่อยครับ แต่ที่สำคัญคืออัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ของธุรกิจเนี้ยกลับดีขึ้นด้วยซ้ำมาอยู่ที่เกือบเกือบสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห ดีขึ้นนะคะ
ครับ ส่วนตัวที่ฉุดรายได้หลักๆ เลยเนี่ยเอ่อมันคือธุรกิจบริการสาธารณูปโภคครับ
อันนี้ลดเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รายได้ลดลงไปเกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะอะไรคะ
หลักๆ มาจากการใช้ไฟฟ้าของลูกค้าในนิคมที่เวียดนามนะครับ เขาลดลงอาจจะมีการลดกำลังการผลิต
อ๋อ ที่เวียดนาม
ครับ แต่ที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ อัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจนี้ก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ มาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากเดิมประมาณเกือบเกือบสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ้าว กำไรดีขึ้นอีก
ครับ ส่วนธุรกิจให้เช่าโรงงานสำเร็จรูป อันนี้รายได้ยังโตได้นะครับ โตประมาณ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นก็ดีขึ้นนิดหน่อยด้วย อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แปลว่าถึงแม้รายได้รวม คิว สอง จะลดลงเยอะเพราะสาธารณูปโภคที่เวียดนาม แต่ธุรกิจหลักอย่างขายที่ดินกับให้เช่าโรงงาน จริง ๆ ก็ยังไปได้ดี แล้วที่สำคัญคือความสามารถในการทำกำไรหรืออัตรากำไรข้างต้น มันดีขึ้นในทุกธุรกิจหลักเลยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ แสดงว่าการบริหารจัดการต้นทุนเขาทำได้ดีขึ้นนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ที่กำไรสุทธิมันลดลงเยอะเนี่ย มันมาจากปัจจัยกดดันอื่น ๆ ด้วยครับ อย่างแรกเลยคือ ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมกันและร่วมค้า มันลดลง โดยเฉพาะจากธุรกิจก๊าซธรรมชาติ
อืม
อย่างที่ สอง อันนี้หนักหน่อย คือมีผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท เทียบกับปีก่อนที่ขาดทุนแค่ สามสิบเก้า ล้านเอง
โห ต่างกันเยอะเลย
ครับ หลักๆ เพราะเงินดองเวียดนามมันอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับหนี้สกุลดอลลาร์ของบริษัทที่เวียดนามก็เลยรับรู้ขาดทุนเพิ่มขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็สุดท้ายครับ คือเรื่องภาษีเงินได้ที่เพิ่มขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ทำไมภาษีเพิ่มเยอะคะ
ส่วนหนึ่งเพราะว่ามีการบันทึกกำไรพิเศษจากการขายหุ้นบริษัทย่อยเข้ามาในงบเฉพาะกิจการนะครับ พอมีกำไรพิเศษภาษีในงบการเงินรวมมันก็เลยสูงขึ้นตามไปด้วย
สรุปก็คือกำไร คิว สอง ที่หดตัวเนี่ยมันมาจากหลายปัจจัยผสมกัน ทั้งรายได้สาธารณูปโภคที่เวียดนามลด ส่วนแบ่งกำไรลด เจอค่าเงินบาท ไอ้ค่าเงินดองกระทบหนัก แล้วก็มีเรื่องภาษีจากรายการพิเศษเข้ามาอีก
ใช่ครับ
แต่ถ้ามองที่ core business จริงๆก็ยังเห็นสัญญาณบวกเรื่องการจัดการต้นทุนที่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้พอมาดูภาพรวมครึ่งปีแรก หก เดือน ผลประกอบการกลับมาดูดีขึ้นชัดเจนเลยนะคะ
ครับ พลิกกลับมาเลย
ใช่ค่ะ รายได้รวมโต ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้าน แล้วกำไรสุทธิโตตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งพันสองร้อยหก ล้าน กำไรต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดแปดสี่ บาทจาก ศูนย์จุดหกศูนย์ บาท ทำไมภาพถึงพลิกกลับมาดีได้ล่ะคะ
พระเอกของงานนี้ต้องยกให้ธุรกิจพัฒนาที่ดินเลยครับ
อ๋อ ธุรกิจหลักเลย
ใช่ครับ ในช่วง หก เดือนแรกเนี่ย รายได้จากการขายที่ดินพุ่งขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็น สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท
โหโห เยอะมาก
เพราะว่ามีการโอนที่ดินรวมกันถึง สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ ทั้งในไทย สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ เวียดนามอีก เจ็ดสิบเก้า ไร่ ซึ่งมันมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่โอนไปแค่ สามร้อยสิบสี่ ไร่อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับ แล้วแถมอัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจนี้ในช่วงครึ่งปี ก็ยังดีขึ้นด้วย มาอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
สุดยอดเลย
การเติบโตที่แข็งแกร่งของธุรกิจขายที่ดินนี่แหละครับ ที่มันช่วยชดเชยผลกระทบจากธุรกิจสาธารณูปโภค ที่ยังหดตัวในช่วงครึ่งปีแรกอยู่ รายได้ลดลงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
และก็ช่วยชดเชยผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยน และก็ภาษีที่สูงขึ้นได้ด้วยทำให้ภาพรวม หก เดือนแรกออกมาเติบโตได้ดีครับ ส่วนธุรกิจให้เช่าโรงงานก็ยังโตต่อเนื่องดีอยู่
ชัดเจนเลยค่ะว่ายอดโอนที่ดินคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนผลประกอบการครึ่งปีแรก ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพทางการเงินกันบ้างค่ะ ณ สิ้นไตรมาสสอง พวกสินทรัพย์หนี้สินส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นยังไงบ้างคะ เทียบกับสิ้นปีก่อน
ครับ ณ สิ้นเดือนมิถุนายน หกแปด สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ด ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน โดยเฉพาะที่ดินรอการพัฒนาในอนาคต
อ๋อ ซื้อที่ดินเพิ่ม
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าบริษัทมีการลงทุนซื้อที่ดินเพิ่ม ขณะเดียวกันหนี้สินรวมก็เพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท หลักๆ ก็มาจากเงินกู้ยืมที่เพิ่มขึ้น เพื่อเอาไปใช้ลงทุนในที่ดินดังกล่าวนี่แหละครับ
ค่ะ
ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยตามกำไรสะสมครับ
การที่หนี้สินเพิ่มเร็วกว่าสินทรัพย์จากการลงทุนในที่ดินแบบนี้ มันก็น่าจะส่งผลต่ออัตราส่วนทางการเงินต่างๆ ด้วยใช่ไหมคะ มีตัวไหนที่น่าจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ
ใช่ครับ ถ้าเราดูอัตราส่วนสำคัญเทียบครึ่งปี หกแปด กับครึ่งปี หกเจ็ด นะครับ มีประเด็นที่น่าสนใจคือ
ค่ะ
ถึงแม้บริษัทจะลงทุนเยอะ แต่ว่าความสามารถในการทำกำไรพื้นฐานจริง ๆ มันดีขึ้นนะครับ เห็นได้จากอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ที่ดีขึ้นเป็น สี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จาก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แล้วมันก็สะท้อนมาที่ อาร์ โอ เอ หรืออัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ กับ อาร์ โอ อี หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ที่ปรับตัวดีขึ้นเป็น เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์และ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ตามลำดับเลย
แสดงว่าการทำกำไรยังดีอยู่
ใช่ครับ แต่ว่าการกู้มาลงทุนเนี่ย มันก็ทำให้อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นรวม หรือ ดี อี ratio เพิ่มขึ้นเหมือนกัน เป็น หนึ่งจุดสี่เจ็ด เท่า จากเดิม หนึ่งจุดสองห้า เท่า
อ๋อ สูงขึ้น
ครับ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสภาพคล่องระยะสั้นอยู่บ้าง สะท้อนจากอัตราส่วนทุนหมุนเวียนหรือ current ratio ที่ลดลงเหลือ ศูนย์จุดเก้าสาม เท่า ซึ่งต่ำกว่า หนึ่ง นะครับ
ต่ำกว่าหนึ่งแล้วเหรอคะ
ครับ อาจจะตึงตัวขึ้นบ้าง แต่ว่าอย่างไรก็ตามความสามารถในการชำระดอกเบี้ย หรือ interest coverage ratio เนี่ยยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับ ที่ หกจุดห้า เท่า ดีขึ้นเล็กน้อยจากปีก่อนด้วยซ้ำ
อ๋อ ยังจ่ายดอกเบี้ยไหวสบายๆ
ครับ สรุปคือบริษัทมีการลงทุนเพิ่มเพื่อรอการอนาคตทำให้หนี้สินสูงขึ้น สภาพคล่องอาจจะตึงตัวขึ้นบ้าง แต่ยังสามารถบริหารจัดการภาระดอกเบี้ยได้ดีอยู่ และธุรกิจหลักก็ยังทำกำไรได้ดีขึ้นด้วยครับ
พอเห็นภาพสถานะการเงินแล้ว นอกเหนือจากตัวเลขพวกนี้แล้ว ในรายงานเขาได้พูดถึงทิศทางหรือนโยบายที่บริษัทจะมุ่งไปในอนาคตไว้อย่างไรบ้างคะ
อมตะเขาก็ยังคงตอกย้ำวิสัยทัศน์เดิมนะครับ ในการเป็นผู้พัฒนาเมืองอุตสาหกรรมที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมคิดว่าถูกเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยในรายงานฉบับนี้คือ นโยบายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ อี เอส จี นะครับ
อ๋อ อี เอส จี
ใช่ครับ ที่มันครอบคลุมทั้งมิติ สิ่งแวดล้อม สังคม และก็ธรรมาภิบาล ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้าของเขาเลยทีเดียว
เขาเน้นเรื่องนี้มากเลยเหรอคะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือ ไม่ใช่แค่พูดหลักการกว้างๆนะครับ แต่มีการกำหนดเป้าหมายด้านความยั่งยืนที่ชัดเจนแล้วก็ท้าทายมากด้วย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น ตั้งเป้าเลยว่าจะเป็นเมืองที่เป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutral City ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ก็คือคศ สองพันสี่สิบ
โห อีกไม่นานเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีเป้าหมายระยะสั้นด้วย คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหน่วยพื้นที่พัฒนาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
ชัดเจนมาก
นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายรูปธรรมอื่น ๆ อีกเยอะเลยครับ เช่น จะไม่มีการกำจัดขยะด้วยวิธีฝังกลบ ไม่ปล่อยน้ำทิ้งออกนอกนิคม ลดการใช้น้ำดื่มจากแหล่งธรรมชาติ และก็จะประเมินความเสี่ยงด้าน อี เอส จี ของคู่ค้าสำคัญ และก็คู่ค้าใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โห
รวมถึงเป้าหมายด้านสังคมธรรมาภิบาลอย่างการไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชน ไม่ทุจริตคอร์รัปชันด้วยครับ
การตั้งเป้าหมายด้านความยั่งยืนที่ชัดเจนแล้วก็ดูทะเยอทะยานขนาดนี้นะคะ น่าจะเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากเลยว่าอมตะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ครับผม
ซึ่งมันก็น่าจะสอดคล้องกับทิศทางการลงทุนสมัยใหม่นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายอย่าง Data Center หรือว่ารถ อี วี ที่เขาต้องการนิคมที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืน ใช้พลังงานสะอาดอะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ ผมว่าการวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นเมืองอุตสาหกรรมอัจฉริยะ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย น่าจะเป็นกลยุทธ์สำคัญของเขาเลย ในการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน เพื่อดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเหล่านี้ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลสำคัญสำคัญจาก เอ็ม ดี เอ็น เอ ของอมตะกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแม้ คิว สอง จะดูสะดุดไปบ้างจากปัจจัยกดดันหลายอย่าง แต่ภาพรวมครึ่งปีแรกก็ยังฟื้นตัวแล้วก็เติบโตได้ดีจากยอดโอนที่ดินที่แข็งแกร่ง
ครับ
ขณะเดียวกันก็มีการลงทุนในที่ดินรอการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาก ซึ่งอันนี้ก็ต้องติดตามเรื่องการบริหารจัดการหนี้สินสภาพคล่องกันต่อไป แล้วก็ที่สำคัญเลยคือทิศทางที่ชัดเจนมากๆ ในการมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ อีกทีนะครับ ก็คือผลประกอบการครึ่งปีแรกเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยธุรกิจที่ดินเป็นหลักเลย แม้จะมีแรงกดดันจากเวียดนามแล้วก็ค่าเงินบ้าง
ค่ะ
ด้านฐานะการเงินก็มีการลงทุนเพิ่มหนี้สูงขึ้น แต่ยังถือว่าจัดการได้ดีอยู่
ค่ะ
และทิศทางอนาคตก็คือมุ่งเน้นไปที่การเป็นเมืองอุตสาหกรรมอัจฉริยะ และยั่งยืนอย่างชัดเจนมากครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่า ที่ดินรอการพัฒนาจำนวนมากที่ลงทุนไปเนี่ย จะสามารถเปลี่ยนเป็นยอดขายและกำไรได้ตามแผนที่วางไว้หรือเปล่า ท่ามกลางเศรษฐกิจที่ก็ยังไม่แน่นอนนะคะ
ครับ
แล้วนโยบายด้านความยั่งยืนที่ประกาศออกมาอย่างชัดเจนเนี่ยจะสร้างความได้เปรียบแล้วก็ดึงดูดการลงทุนได้จริงแค่ไหน
ซึ่งก็มาถึงคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นจากข้อมูลนี้เลยนะครับ
ค่ะ
คือด้วยกลยุทธ์ที่มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน แล้วก็เมืองอัจฉริยะอย่างเต็มตัวแบบนี้เนี่ย AMATA เขาจะสามารถคว้าโอกาสจากคลื่นการลงทุนในอุตสาหกรรมยุคใหม่ อย่างเช่นยานยนต์ไฟฟ้า หรือว่า Data Center ที่กำลังมองหาแหล่งลงทุนที่ยั่งยืนอยู่เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ
ท่ามกลางการแข่งขันที่ก็รุนแรงนะครับ จากนิคมอื่น ๆ ทั้งในและต่างประเทศ แล้วก็ความผันผวนของเศรษฐกิจโลกด้วย ผมว่านี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทาย แล้วก็น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับสำหรับอมตะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของ AMATA ในวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจบมจอมตะคอร์ปอเรชั่นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม